สวัสดีครับวันก่อนเนี่ยผมได้เจอกับเอ็มมานูแอล เปอตีครับโดยทาง Ari Football เนี่ยให้เวลาผม สิบ นาที เพื่อถามอะไรก็ได้แบบ Exclusive กับเขาเลยนะครับผมก็เลยอยากหยิบเรื่องนี้มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะครับพูดถึงเปอตีนะครับเขาเป็นกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสครับปัจจุบันเนี่ยอายุ ห้าสิบสอง ปีแล้วนะครับเขาอยู่กับอาร์เซนอลมา สาม ปี ระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี สองพัน นะครับแต่ว่านั่นคือยุคที่อาร์เซนอลเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกครับดังนั้นเนี่ยแฟนบอลก็เลยจดจำเขาได้ไม่ลืมผมก็เลยชวนน้องชายก๊อตกูเนอร์ครับที่เป็นแฟนอาร์เซนอลพันธุ์แท้เนี่ยมาร่วมคุยกับเปอตีด้วยกันครับซึ่งผมเนี่ยเป็นคนถือกล้องอยู่นะครับแล้วก็ยิงคำถามจากด้านหลังช่วยกับเจ้าก๊อตด้วยนะครับเราคุยอะไรกันบ้างนะครับผมจะสรุปให้ฟังเลยนะครับข้อแรกเนี่ยผมถามเปอตีครับว่าปัญหาของอาร์เซนอลคืออะไรทำไมเป็นแชมป์ไม่ได้ในซีซั่นล่าสุดนะครับเปอตีบอกครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับสำหรับทีมที่อายุน้อยขนาดนี้แต่ปัญหาคือคู่แข่งแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเก่งเกินไปครับเปอตีบอกครับว่าตอนอาร์เซนอลเนี่ยไม่มีวิลเลียมซาลิบาแค่คนเดียวเกมรับก็เสียทรงทันทีแต่แมนซิตี้เนี่ยตรงข้ามเลยครับพวกเขาเนี่ยมีเซนเตอร์แบ็กระดับโลก ห้า คนในทีมต่อให้ใครเจ็บเนี่ยก็มีตัวทดแทนตลอดดังนั้นถ้าเกิดอาร์เซนอลอยากลุ้นแชมป์ก็ต้องมีผู้เล่นอะไหล่ดีระดับนั้นนะครับในมุมของเปอร์ตีเนี่ยอาร์เซนอลต้องเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างน้อย ห้า คนครับเปอร์ตีบอกกับว่ากองหน้าแค่กาเบรียลเชซุสกับเอ็ดดี้เอ็นเคเทียเนี่ยยังไม่พอต้องมีกองหน้าสไตล์อื่นอีกนะครับเช่นเดียวกับปีกต้องมีผู้เล่นมาคอยสลับเล่นกับกาเบรียลมาติเนลลี่และบูกาโยซาก้ามากกว่านี้ปัจจุบันเนี่ยมีแค่เลียโดทรอสซาที่คอย rotation ซึ่งมันไม่พอครับทีนี้เนี่ยผมก็ถามต่อไปครับว่าถ้าเกิดอาร์เซนอลซื้อผู้เล่น ห้า คนเข้ามาจริงๆในช่วงซัมเมอร์เนี่ยจะมีลุ้นแชมป์ได้แค่ไหนนะครับเปอร์ตีบอกว่าก็มีลุ้นแต่ว่าก็ไม่ง่ายนะเพราะว่าแมนซิตี้ก็ยังคงเป็นทีมที่เก่งที่สุดอยู่นะครับในรอบ หก ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวนะครับที่แย่งแชมป์มาจากแมนซิตี้ได้แต่ที่เหลืออีก ห้า ปีเนี่ยแมนซิตี้กวาดเรียบครับยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยอาร์เซนอลจะมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ามาอีกในซีซั่นหน้าดังนั้นการแบ่งความสำคัญของ สอง รายการนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับข้อต่อมาเนี่ยผมถามว่าจุดแข็งของอาร์เซนอลในซีซั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดถึงเก้าสิบแปด ปีที่เปอร์ตีเนี่ยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกคืออะไรแล้วเหนือกว่าทีมชุดปัจจุบันตรงไหนครับเปอร์ตีบอกกันว่ามีอยู่ สาม จุดที่ทำให้เขาคิดเนี่ยว่าอาร์เซนอลเนี่ยไปถึงแชมป์ได้ในปีที่เขาอยู่นะครับอย่างแรกก็คือมีโทนี่อดัมส์ครับยอดกัปตันทีมที่เป็นผู้นำตัวจริงคอย backup อยู่ข้างหลังนะครับอย่างที่สองครับคือมีปาทริกวิเอร่าครับสุดยอดกองกลางที่มีความเป็นผู้นำสูงมากอีกคนหนึ่งคอย control เกมกลางสนามนะครับและอย่างที่สามเนี่ยก็คือมีเดนิสเบิร์กแคมป์กองหน้าอัจฉริยะชาวดัชที่ทำประตูได้สวยๆตลอดเวลาครับนี่คือจุดแข็งของอาร์เซนอลชุดแชมป์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คือมีนักเตะระดับโลกทั้งกองหลังกองกลางและกองหน้าเป็นกระดูกสันหลังของสโมสรครับซึ่งทีมไหนจะไปถึงแชมป์เนี่ยต้องมีผู้เล่น world class และก็ผู้นำหลายคนอยู่ในทีมนะครับซึ่งนี่เป็นจุดที่ทีมในชุดปัจจุบันเนี่ยถือว่ามีน้อยเกินไปครับและข้อสุดท้ายที่ผมถามเปอร์ตีก็คือนักเตะคนไหนเนี่ยในมุมของเขาที่คิดว่าเก่งที่สุดในโลกณเวลานี้ครับคำตอบของเปอร์ตีก็คือเควินเดอบรอยนะครับเปอร์ตีบอกกันว่าผู้คนเนี่ยมักจะคิดถึงเออร์ลิงฮาแลนด์หรือว่าคีลิยันเอ็มบัปเป้แต่สำหรับเขาเนี่ยเควินเดอบรอยคือนิยามของคำว่าฟุตบอลนะครับเพราะว่านี่เป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องที่สุดเท่าที่เขาจะนึกออกเล่นได้ดีทั้งสองเท้าจะทำอะไรทุกอย่างก็ได้หมดนะครับจะวิ่งจะจ่ายจะแอสซิสต์ก็คือกองหน้าเนี่ยมีหน้าที่แค่ยิงประตูอย่างเดียวแต่ว่าตัวเดอบรอยเนี่ยเป็นมิดฟิลด์มีความรับผิดชอบมากกว่าและก็ทำทุกอย่างออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดนะครับสรุปแล้วครับที่ผมคุยกับเปอร์ตีเนี่ยก็ในภาพรวมเนี่ยเขามองว่าอาร์เซนอลในซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเป็นทีมที่ดีนะครับแต่ว่ามีผู้เล่นคุณภาพน้อยเกินไปเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวหลักเจ็บหรือว่าเหนื่อยเนี่ยทีมจะเป๋ทันทีครับซึ่งปีหน้าเนี่ยอาร์เซนอลจะมีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ามาอีกเปอร์ตีมองว่าลำพังตัวที่มีอยู่เนี่ยยังไงก็ไม่พอนะครับคุณต้องลงตลาดซัมเมอร์อย่างจริงจัง มากๆ ขณะที่อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คือ leader ครับในทีมชุดนี้เปอตีมองว่ามีน้อยเกินไปถ้าเกิดเทียบกับยุคของอดัมส์วิเอราหรือว่าเบิร์แคมป์ซึ่งเป็นผู้เล่น world class ทุกคนและก็เป็น leader ทุกคนนะครับดังนั้นถ้าเกิดอาร์เซนอลอยากจะไปได้ไกลเนี่ยการเฟ้นหาผู้เล่นระดับ world class และก็ผู้เล่นที่มีความเป็นผู้นำสูงเนี่ยเป็นสิ่งจำเป็นมากครับนี่แหละครับคือบทสนทนาที่ผมมีโอกาสคุยกับเอ็มมานูแอล เปอตีครับก็ดีใจมากนะครับที่ได้เจอกับอดีตนักเตะที่มีเรื่องราวน่าสนใจมากมายแบบนี้ครับเอาไว้วันหลังเนี่ยถ้าผมมีโอกาสได้คุยกับอดีตนักเตะหรือว่านักเตะชุดปัจจุบันคนไหนก็ตามเนี่ยก็จะตัดมาเป็นคลิปและก็จะเล่าให้กับทุกคนได้ฟังแบบนี้อีกนะครับผม